สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง NangNang channel นะคะ วันนี้นะคะแอดก็จะมาแบ่งปันนะคะ สูตรหวยไว1นาทีนะคะ ก็จะเป็น หวยไว1นาทีจะเป็น2ตัวล่างนะคะ ไม่ใช่ปักหลักล่างนะคะ ถ้าคนเคยเล่นมาแล้วนะคะ ก็จะรู้ว่าปักหลักล่างปัก10บนแบบนี้นะคะ10ล่าง10บน แล้วก็ปัก หลักบนนะคะ แต่อันนี้มันจะได้เยอะกว่าปัก หลักล่างนะคะ ถ้าปักหลักล่าง1บาทมันจะเท่ากับทุนมันน้อยแต่ว่ามันก็ได้น้อยเนาะ แต่อันนี้ทุนมันเยอะแต่ว่ามันก็ได้กำไรเยอะเหมือนกันนะคะ ต่อรอบนะคะ หวยไว1นาทีจะมี1นาทีแล้วก็1นาทีครึ่งนะคะ แอดว่า1นาทีก็ โอเคนะคะ เพราะว่ามันเร็วดีเนาะ สูตรนะคะเป็นสูตรที่แอดจะใช้บวกกันเหมือนเดิมนะคะ อย่างที่แอดเคยลงให้สมาชิกนะคะ บางคนบอกว่าทำไมไม่แนะนำเว็บบ้าง แอดไม่สามารถทิ้งลิงก์ไว้ในช่อง YouTube นะคะ หรือว่าเราแอดไลน์มาสอบถามแอดก่อนก็ได้นะคะ กดลิงก์หน้าช่อง YouTube นะคะ สอบถามก่อนก็ได้นะคะ ที่แอดเขียนมานะคะก็จะเป็น2ตัวล่างนะคะ คล้ายๆวินเลย 2ตัวล่างมันจะเป็น8ตัวนะคะ8ตัว 8ตัวถ้าเราลงทุน1บาทนะคะ จะ ทุนเราจะอยู่ที่ถ้าเราแทง1บาท ทุนจะอยู่ที่28กำไรจะอยู่ที่21บาทต่อรอบนะคะ ภายใน1นาทีนะคะ ถ้า5บาททุนจะอยู่ที่140กำไรจะอยู่ที่105บาทต่อรอบนะคะ ต่อรอบก็คือต่อ1นาที ถ้าเราได้วันละ300เราถอนขั้นต่ำ300อยู่แล้วนะคะ เราก็สามารถ เล่นหวย1นาทีก็ได้นะคะ มันก็คล้ายๆกับยี่กี่ที่แอด ลงให้สูตรมันก็คล้ายๆกัน แค่เราแบบเทสย้อนไปดูนะคะ มันจะออกผลนะคะ แล้วก็กดลูกศรแบบนี้นะคะ กดลูกศร กดย้อนไปแล้วก็จดเรียงขึ้นไปเหมือนเดิม แล้วก็ดูสถิติว่า สูตรไหนมันเดินนะคะ เราเอาสูตรยี่กี่ที่แอดลงให้มาใช้ก็ได้นะคะแอดจะใช้ อันนี้มันหลุด ช่วงนี้หลุดบ่อยมากนะคะ แต่ว่าแอดจะไม่ได้แบบจิ้มทุกรอบนะคะ เราจะจิ้มแบบว่าถ้าเราเจอ เลขดับเราก็แค่ทบแบบนี้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ถ้าใครกดเข้ามาดูแล้วแอดก็ขอฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดใน EP ต่อๆไปนะคะ แอดจะพยายามลงสูตรให้สมาชิกนะคะ พอดีช่วงนี้แอดก็ไม่ค่อยสบายบ่อยเนาะ ก็คือ รถล้มบ้าง โน่นนี่นั่นบ้างนะคะ แล้วก็ขายกับข้าวไลน์แมนบ้างนะคะ ก็ไม่มีเวลาลงให้สมาชิก วันนี้แอดก็มาลงให้สมาชิกแล้วก็ตามกันได้นะคะ จะใช้ 10 ล่างบวกด้วยหน่วยล่างก็จะเป็น 7 บวกด้วย 9 เท่ากับ 16 นะคะ เราเอาแค่ตัวท้ายนะคะมา 6 7 8 9 0 1 2 3 เหมือนวินเลย เหมือนวินทุกอย่างที่เราเล่นยี่กี่วินก็คือเรากดแค่เลขนะคะ เราไม่ต้องไปวินแบบเหมือนยี่กี่นะคะ เรากดแค่เลขแบบ 6 7 8 9 0 1 เรากดคำว่า 2 ตัวล่างที่แอด ลงคลิปให้ดูนะคะ 2 ตัวล่างแล้วก็กดตัวเนี้ย เราดู 1 นาทีถัดไปมาหรือเปล่ามา 63 มานะคะมา 63 เห็นไหมคะ รอบต่อไปก็คือ6บวก รอบต่อไปก็จะเป็น08แอดขออภัยด้วยมานะคะ0บวก8เท่ากับ8 9 0 1 2 3 4 2 4 6 5นะคะไม่มา ถ้าเราแทง1บาทแล้วก็ทบเป็น2บาท4บาท6บาทแบบนี้นะคะเพราะว่ามัน1นาทีมันก็เร็วแล้วก็สามารถทบได้นะคะ เราแทง1สมมติว่าเราแทง1บาทแล้วก็ทบเป็น2 9 0 1 2 3 4 5 6ไม่มานะคะ รอบต่อไป4 5 6 7 8 9 0 1เราทบนะคะเราทบเป็น4 6นะคะก็จะเป็น7 1มานะคะเราทบเราก็มาเริ่มสเต็ปแรกใหม่นะคะ8 9 0 1 2 3 4 5เรามาเริ่มสเต็ปแรกใหม่ก็คือเราแทง1บาทใหม่นะคะมาเริ่มต้นแบบนี้ใหม่ขันทองอย่ามาวุ่นวายกับแม่ได้ไหม0 1นะคะมา นับต่อไปเลย0บวก1เท่ากับ1 2 3 4 5 6 7 8 4 9มาไหมคะ ไม่มานะคะไม่เป็นไรเราทบเป็น2บาท3 4 5 6 7 8 9 2 4 6 2 4 6 7 0ไม่มาอีกทบเป็น6เราก็เล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะทบตามสเต็ปนะคะตามงบของเราด้วยนะคะ ทบเป็น6นะคะก็จะเป็น9 0 1 2 3 4 5 6รอบนี้ไม่มาอีกนะคะเราก็ทบ8ทบ8ก็จะเป็น3 4 5 6 7 8 9 0มานะคะทบ8มา ถ้าทบ8บางคนบอกว่า ใครจะไปทบเยอะขนาดนั้นมัน1นาทีนะคะเราลงทุนแค่1บาทมันก็ไม่เกิน100นะคะจะกี่รอบมันก็ไม่เกิน100ถ้าเราเล่นทบนะคะ 1 บาทมันก็แค่28ถ้าเราทบไปก็เป็น50กว่าบาท ทบไป4รอบ ยังไงก็เรามาเริ่มต้นทุนใหม่แบบนี้ก็ได้นะคะ แอดจะไม่แทงทุกรอบนะคะถ้าเราบวกแล้วเราก็ ดูสถิติเอานะคะหรือว่าเราจะดัดแปลงเอาหน่วยบวกด้วย1 1นะคะหน่วยล่างบวกด้วย1คงที่แบบนี้ก็ได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูรอบต่อไปนะคะ มันจะแบบเหมือนเดินบางวันก็เดินแบบต่อกันยาวมากบางวันก็จะ เดิน1หลุด3แบบนี้นะคะเดิน1หลุด3แบบนี้ ถ้าใคร อยากสอบถามก็คือแอดไลน์หน้าช่องนะคะก็จะมีลิงก์ไลน์หน้าช่อง YouTube นะคะแอดมาหาสอบถามแอดได้เลยนะคะเดี๋ยวแอดจะแนะนำให้เนาะสวัสดีค่ะ